ภาษาแม่
หลังจากที่เราจองรถเอาไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้ค่ะ เราจะมาทดลองขับรถ แล้วก็ทดลองเปิดเล่นฟังก์ชันต่างๆ ในหน้าจอว่ามันมีอะไรบ้าง ใครที่กำลังสนใจรุ่นนี้อยู่กด subscribe ไว้ได้เลย รีวิวตัวเต็มหลังจากรับรถแน่นอนค่ะ
กระจกพี่ได้ยัง
อ่ะ
สมมติพี่ยังไม่ได้พี่จิ้มไปที่ตัวนี้เลยครับตัวรถ
อ๋อปรับที่นี่หมดเลย
ใช่ครับพี่จิ้มไปที่ตัวรถพี่เห็นว่ามันมีฟังก์ชันแล้วก็มีรายละเอียดข้างในอีกแต่ละอันถ้าติ๊กที่ซันรูฟแสดงว่าบังคับที่ซันรูฟพี่
แอนโล
สมมติบังคับที่ซันรูฟ
อ๋อกดจากจอได้เลย
อ่า ใช่ครับกดจากจอได้เลยครับพี่ มันจะเปิดม่านให้ก่อนนะครับพี่
อ๋อ
อันเนี้ยเราสามารถรูดเลยก็ได้พี่
อ๋อ
หรือว่าทีละขยักก็ได้
แล้วจะให้หยุดอ่ะหยุดกดหยุดได้ปะอ๋อได้
ได้ครับพี่
อ๋อ
แล้วก็อันนี้มันก็จะบังคับอีกว่าเปิดม่านเปิดอะไรเงี้ยพี่เราสามารถบังคับได้อีก
อะไรคือสูดหายใจได้
สุดใจได้ก็คือเมื่อกี้พี่
อ๋อ
แล้วก็ม่านปิดม่านเปิด
แล้วก็จบข้าง
ก่อนนะพี่นะเอาทีละ
ได้ได้ได้
step เอาห้องนี้ก่อนห้องนี้ก็คือถ้าคลิกที่หน้าต่างก็คือหน้าต่างนะพี่นะ
ครับ
พี่จะลงทีละนิด หรือจะลงทั้งหมดก็คือรูดมาพี่
อ๋อ
ครับหรือรูดขึ้น มันก็จะขึ้นเลยพี่ทั้งหมด
อืม
พี่ติ๊กด้านไหนมันจะบังคับด้านนั้นนะพี่นะ
อืมครับ
ทีนี้ห้องโดยสาร ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระจกข้างพี่ ทีนี้มันติ๊กด้านซ้ายก็คือพี่บังคับด้านซ้าย
อ๋อ ก็วันนี้ปรับได้เลย
ปรับตรงนี้ได้ใช่ครับอันดับแรกปรับด้านนี้ก็ได้อันดับที่สองคือปรับที่พวงมาลัยก็ได้พี่ตามสัญลักษณ์นี้เลยครับ
อ๋อละอ๋อ อ๋อโอเค
ครับ
เดี๋ยวผมขอลองติ๊กนะไอ้อันด้านขวาก็ติ๊กนี่อ๋อโอเคเข้าใจละ
โอเค ใช่ครับใช่
อันนี้ก็ได้แค่กระจก
ใช่ครับอันนี้ได้แค่กระจก
เก้าอี้ อะไรอันนี้ไม่เอามีแค่สองอัน
เก้าอี้ไม่มีอะไรครับ คือถ้าไหนติ๊กได้มันจะมีภาษาบังคับพี่
อ๋อครับ
ครับ ไฟตกแต่งก็ไฟเกี่ยวกับตรงนี้เนาะพี่เนาะถ้าเมื่อไหร่ที่ติ๊กไปที่โหมดการขับขี่เนี่ยถ้าพี่ปรับเป็น
อ๋อเปลี่ยนนี่
iPadle มันก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง สปอร์ตจะเป็นอีกสีหนึ่งอะไรเงี้ยพี่
อ๋อไหนป้าลองเปลี่ยนสีดิ
แต่
อ๋อเข้าใจ
อ๋อนี่ไงเปลี่ยนสีได้อืม
อ่าฮะ
นี่ดูนี่เห็นไหม
อืมอืม
ครับ
นี่
อืม
สีเขียว
มันมีอยู่ 4 โหมดก็คือมี
อืมครับ
iPedal Sport Normal Eco ถ้าปกติถ้าขับเนี่ยถ้าพี่ไม่ได้ต้องการความรวดเร็วมากหรือว่าต้องการใช้พลังงานน้อยๆเนี่ยก็คือ Eco นะพี่เนาะ
อืมครับ
ลองลงมา Normal ลองลงมาก็คือ iPedal iPedal เนี่ยคือมันเป็นระบบ regen ไฟกลับไปที่แบตเตอรี่พี่เมื่อเวลาพี่ยก
อ่ะไม่ eco ไม่ได้ regen นะครับ
Eco ไม่ครับตัวนี้ Eco ไม่
อ๋อ
Eco มันแค่ประหยัดพลังงานพี่จะรู้สึกว่ามันหนืดมันหน่วงมันไอ้นี่เท่านั้นเอง
อ๋อจริงๆคันเก่าใช้ ZS EV อยู่
ฮะ
แต่อันนั้นมันก็โหมด สปอร์ตอะไรก็อีกอันหนึ่งแล้วก็การ
ครับ
regen ก็ให้เลือกเอง
อ๋อครับ
แต่ว่าอันนี้ก็คือถ้า eco ก็จะไม่มี regen แล้ว
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ
<coughs> ไอ pedal นี่คือความหมายของมันคือ
คือมันเหมือนที่พี่ทราบอะก็คือการ regen กลับ
อ๋อครับ
regen ไฟกลับไปที่แบตเตอรี่เนาะ
อืม
เหมือนที่พี่เคยใช้อะก็เหมือนกันครับพี่เมื่อพี่ถอนคันเร่งเนี่ย
ครับ
มันก็จะหนืดเนอะเหมือนเบรก
อ๋อแต่มันปรับความหนืดไม่ได้
ปรับได้ครับพี่
อ๋อครับอันไหนลองดู
ปรับได้ ทีนี้ปรับเดี๋ยวนะพอพี่แตะเข้ามาที่รูปรถเนี่ยอันนี้ก็เป็นโหมดขับขี่เหมือนเดิม
อืม
แต่อันนี้จะเป็นในเรื่องของ ทุกอย่างพี่ไม่ว่าจะเป็นภาพไฟอัตโนมัติพี่ตั้งที่ตรงนี้ได้หมดเลยพี่ นะครับ
ครับ
ถัดมาอีกหน้าหนึ่ง ก็จะเป็นในเรื่องของเสียงเตือนเวลาคนเดินข้างๆอะไรเงี้ยพี่ ก็คือเขา
อืม
อืม
จะเตือนเขาเนาะ
แต่ไม่มีไฟ
ว่ามีรถไม่มีขับ
หมายถึงเตือนคนข้างนอกหรือเตือนคนข้างใน
ขนาด
เตือนคนข้างนอกครับ
อ๋อเตือนคนข้างนอก
ว่ามีรถ
รถ
แล้วก็อันนี้ก็คือน้ำหนักพวงมาลัยพี่ปรับได้
อ๋อ
ส่วนอันนี้ก็คือ iPedal พี่
อ่ะตอนนี้เรายังไม่ได้
ยัง
ใช่ครับใช่
ครับ
ไม่รู้
ใช่
อันนี้คือ start อันนี้คือ ready ยัง
อ่า
พร้อมออกได้ยัง
ยังครับมันขึ้นตัว P เฉยๆแต่มันยังไม่
อ๋อ
ready พี่เห็นไหม
แล้วตอนปุ่มสตาร์ทนี่คือตรงไหนครับ
ถ้า
ไม่มีสตาร์ท
ปุ่มสตาร์ทคือปกติมันสตาร์ทอัตโนมัติอยู่แล้วเพียงแค่พี่เหยียบเบรก
อ๋อ
ตบเกียร์ปุ๊บมันก็จะอัตโนมัติเลยพอมันขึ้น ready ปุ๊บพี่สามารถไปได้เลยครับ
อ๋อเพราะว่าคันเก่ามันต้องกดปุ่มใช่ไหมอันนี้มัน
อ่า
อืมอัน
ไม่มีปุ่ม
แต่คัน
นี้ไม่มีปุ่ม
นี้ไม่มีปุ่มพี่
เข้ามานี่มันติดละ
ใช่ครับเข้ามาก็ติดแล้วพี่
อ๋อโอเคอันเดี๋ยวทีละอันกันนะ
โอเค ทีนี้ ไอตัวนี้ก็คือ regen เนาะพี่เลือกได้ว่าพี่จะเอา
อ๋อสูงหรือต่ำ
สูงหรือต่ำ regen มาก regen น้อย
แสดงว่าถ้าผมกดโหมด Eco ปุ๊บมันก็จะไม่มีให้เลือก เอาก็ยังมีให้เลือกอยู่ใช่ไหมครับ
ยังมีเลือกอยู่พี่
ไอ pedal มันไม่ใช่ขับตามคันหน้าไม่ใช่ไม่ใช่ใช่
มันหมุน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ขับเบรกขับเบรก
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
คืออันนั้นมันน่าจะเหมือน adaptive ปะ
อ่าอะไรที่ cruise control ใช่
ใช่ไหม อ่าใช่ครับ
แต่ไม่เข้าใจคำว่า i pedal นี่มันเป็นยังไงลักษณะไหน
อ่า เหมือนเวลาพี่เวลาไปดอยไปเขาอย่างเงี้ยพี่
อ๋อเอาเกียร์ต่ำเหรอ
เวลาพี่ มันเหมือนเกียร์ต่ำตัวครับแต่มันไม่ได้ใช้เกียร์นะพี่มันใช้ระบบ
อ๋อ
ของมอเตอร์หมุนเวียน
อ๋อครับ
เพื่อที่จะชาร์จไฟกลับไปที่แบตเตอรี่พี่
โอ้โอ้
อ่าฮะ
ก็เห็นอันนี้มันก็iPedal ก็ได้เหมือนกัน Eco ก็ได้เหมือนกัน
อ่า
อันนี้หมดแล้วครับด้านนี้
หมดแล้วครับหน้านี้
อ๋อโอเค
หน้านี้หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วพี่ นะครับไอ pedal ด้วยพี่
หมายถึงความเร็ว130
ใช่ครับใช่ครับมันจะอั้นอยู่ที่ประมาณ130เท่าที่ผมเคยลองเหยียบนะ
จำกัดที่ 130
เนาะครับ
มันจะอั้นอยู่ประมาณ130แต่ถ้าสปอร์ตเนี่ยมันจะได้อยู่ประมาณ160ถึง180ที่ประมาณนี้
อ๋อครับ
ครับ นอกนั้นก็ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็จะลึกเข้าไปอีกพี่ มันเป็นไอ้พวกนี้ละทั้งหมด
ไม่ใช่แล้ว ขอโทษขอโทษทีนะ เข้าอ๋อเนี่ยแหละครับอ๋อ
สี่เหลี่ยมใช่ครับใช่ทีนี้มันก็
ดนตรีบลูทูธ
ให้พี่เลือกแล้วถ้าดนตรีเนี่ยคือการเชื่อมไอ้นี่เนาะเชื่อมบลูทูธกับโทรศัพท์
อ๋อครับ
หรืออะไรต่างๆพวกเนี้ยเช่นเนี่ยอย่างเงี้ยพี่ เนี่ย
บลูทูธนี่เวลาเราขึ้นมามันเชื่อมให้เลยป่ะคะหรือว่าเราต้องมานั่งกด
อ่า
ทำไมเซลล์เขาบอกว่ามันต้องใช้สาย ต่อถ้าเล่น
คือถ้าเป็นบลูทูธเนี่ยเราส่งบลูทูธขึ้นไปอ่ะมันมาแต่เสียง
อ๋อครับ
แต่ถ้าเราเชื่อมสายด้วยมันมาภาพด้วยถ้าเราเปิด
อ๋อครับ
YouTube นะ อ่าครับ
แต่ไม่ได้เป็นแบบ mirroring ที่มันจอต้องขึ้นด้วยอันนี้ขึ้นด้วย
ยังครับแต่รู้สึกว่าพรีเมียมเนี่ยน่าจะนะถ้าผมจำไม่ผิดของพี่จองพรีเมียมไว้ถูกต้องไหมฮะ
อ๋อ ใช่ใช่ครับ
มันจะมีระบบอะไรที่แตกต่างจากนี้เพิ่มขึ้นมาอีก
อ๋อ
แต่อันนี้เหมือน basic แล้วกันนะพี่เนาะ
ครับได้
อือฮึ
อันนี้รุ่นนี้คือ Elite ใช่ไหม
ใช่ครับนี่คือ Elite
อ๋อ
รถของฉันขอลองกดดู
รถของฉันก็
อ๋อโอเค
อ่า จริงๆเราไม่ควรจอดขวางพี่ควรจอดเข้าซองมากกว่า
อ๋อ
อันนี้ก็ล็อก active เหมือนที่ผมแจ้งเมื่อกี้เนี่ยพี่ที่กุญแจเข้ามาใกล้
อ๋อก็ตั้งอันนี้
เปิดกุญแจออกใช่ครับ
ครับ
พี่จะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้ได้หมดเลยพี่เนี่ยไฟภายนอกปิดไฟแบบหน่วงเวลาก็คือเหมือน welcome light อ่ะเหมือนfollow ตามอะไรเงี้ยพี่
อ๋อ ค่อยค่อยดับทีหลัง
ใช่ครับใช่ประมาณนั้นพี่
โอเคอันนี้
หมุน
อ๋อหมุนเนาะ
ใช้วิธีหมุนแต่ว่าไฟเลี้ยวพี่ก็ตบตบ
ก็คืออยู่นี่หมดเลย
เหมือนปกติใช่ครับ ไฟเลี้ยวกับที่ปัดน้ำฝนอยู่ด้านนี้พี่
ก็คือหมุนอย่างเดียว
ใช่ครับ
ถ้ากดอ๋อน้ำ
ฉีดน้ำใช่ครับ
เป็นเดียวซ้ายขวา
ทีนี้
อ๋อโอเค
ฮะ ทีนี้ในส่วนของตัวนู้นเนาะ
ครับ
ก็คือเกียร์เนาะพี่เนาะเกียร์ก็คือการตบขึ้นตบลงเหมือนเกียร์ออโต้ปกติเลยพี่
อ๋อ
แต่ว่าถ้าพี่จะเข้าโหมดเขาเรียกว่า cruise control เนาะพี่สังเกตเห็นไหมมันจะมีเหมือนรูปนาฬิกาสองทีใช่ครับถูกต้องพี่
สองที อ่าครับ งั้นผมลองขับเลยนะ
ได้ครับ
อ่างั้นก็เหยียบเบรกก่อน
พี่ เหยียบเบรกตบลงมาเลยครับ มันจะขึ้น ready แล้วพี่เห็นไหมฮะโอเคพี่ไปได้เลยครับ
อ๋อ
อ่ะแล้วถ้าเราขับอยู่แล้วมือเราไปโดนเกียร์อย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรครับ
มันไม่เป็นไร
แล้วทำไมไอ้หูประตูมันยังไม่ปิดเลย
ใช่ครับ เดี๋ยวมันจะปิดอัตโนมัติพี่อ่ะปิดแล้ว
อ๋อเดี๋ยวปิดเองครับ
หูประตูอะไรเหรออ๋อ
ถ้าพี่ ไม่รอมันปิดเองพี่ปิดเองที่ตรงนู้นก็ได้ครับ
อ๋อครับ
เดี๋ยวสแกน
อ่ะแล้วตอนที่มันเบรกนี่มันเบรกหัวทิ่มเลยไหมอะหรือว่ามันค่อยๆเบรก
มันตามคันหน้าครับ
อ๋อ
หมายถึงตัว cruise control เนาะ
ใช่ใช่
ใช่ครับมันจะตามคันหน้าครับ ทีเนี้ยมันตั้งระยะได้อะครับไอตัว cruise control นะครับ
เนี่ยเกิดขับอยู่แล้วไปเผลอกดนี้มันไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับ
ลองนะลองนะฮะ
ลอง
ผมเคยลองหลายครั้งแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
เพราะผมก็สับสน
คือมันไม่ติดใช่ไหม
เฮ้ยมัน
นะ
โอ้ยโอ้ยระวังระวัง
เข้าอยู่นะ
เอาละฮะ
มันเข้าอยู่
งั้นแสดงว่าเมื่อกี้มันช้าไปพี่
อ๋อเหรอ
เพราะทุกทีผมกดมันไม่เป็นไรนะ
ตะกี้เข้าเฉยเลย
เข้าเกียร์อะไรเกียร์มันเข้าเกียร์อาถอยหลังเลยเหรอ
เข้าเกียร์อาร์เลย <laughs> ถอยหลังเลย
แล้วถ้าใช้ความเร็วสูงไม่เป็นไรพี่
อ๋อ
กลัวแบบว่าชินไงไปกด
ตอนนี้ใช้โหมดอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เราใช้ iPedal อยู่พี่
อ๋อ
พี่ลอง iPedal ก่อนอันนี้คือมันไม่ได้แรงมากนะ ผมตั้งไว้ไม่ได้แรงมากแล้วก็ ยังไหลอยู่ มันไม่ได้หยุดนิ่งแบบหยุดสนิทเลยอันนี้ผมตั้งยังไหลอยู่นะพี่
ครับ